สวัสดีครับ ผมชื่อน้องแม็กซิมัส ผมมาจากการหุงต้มพีทีไฟแรงเต็มแม็กซ์ ต่อจากนี้ถ้าเห็นผมที่ไหนแล้วก็รับรองว่าจะมีร้านเด็ด ร้านดัง ร้านอร่อย มาปักหมุดให้ไปตำกัน กับร้านนี้อร่อยแรงเต็มแม็กซ์ วันนี้น้องแม็กซิมัสพาทุกคนมากันที่ย่านเสาชิงช้า เขตพระนคร จะพามาร้านสุดยอดบัวลอยฟรุ้งฟริ้งสีพาสเทล อร่อยแรงเต็มแม็กซ์ที่ตั้งแต่เปิดร้านก็มีคนมาต่อแถวไม่หยุดกันเลยครับ ร้านบัวลอยเกตแก้ว ย่านศาลเจ้าพ่อเสือ เป็นร้านที่สร้างความอร่อยมาแล้วกว่า 13 ปี ใครผ่านมาแถวนี้เป็นต้องแวะ แบบห้ามพลาดกันเลยทีเดียวจ้า จุดเด่นของร้านคือ บัวลอยสีพาสเทลเหนียวนุ่ม ผสมกับน้ำกะทิที่เคี่ยวมาอย่างดี ด้วยไฟแรงสม่ำเสมอจากก๊าซหุงต้มพีทีซึ่งถังก๊าซหุงต้มพีทีของเรานั้นเป็นถังใหม่ไฟแรงปลอดภัย มีวาล์วเช็คล็อกป้องกันก๊าซรั่วไหล มี QR code ที่สามารถสแกนเพื่อตรวจสอบวันที่ทดสอบถัง และวันหมดอายุของก๊าซได้อีกด้วย แถมสั่งง่ายๆที่เบอร์ 02 032 8888 เมนูแนะนำของร้านสุดเด็ดจะมีทั้งบัวลอยธรรมดา บัวลอยไข่หวาน บัวลอยไข่เค็ม และใครที่ยังไม่พอใจก็สั่งบัวลอยไข่คู่ไปเลย ทั้งไข่หวานบวกไข่เค็ม บอกเลยว่านัวสุดๆไปเลยครับ แถมยังสามารถบวกท็อปปิ้งได้อีกด้วยนะ ทั้งข้าวโพดหรือเผือกหอมหวานมัน แต่ใครที่ไม่ทานแป้งก็สั่งเกาเหลาใส่ข้าวโพดและเผือกได้อีกด้วย มีหลายอย่างให้เลือกสั่งได้ตามใจชอบเลย บอกเลยว่างานนี้มีเบิ้ลแน่นอน และเมนูสุดยอดร้านนี้อร่อยแรงเต็มแม็กซ์ร้านบัวลอยเกตแก้ว ขอยกให้กับเมนูบัวลอยไข่คู่ที่มีทั้งไข่หวานที่รสชาติหวานละมุนนุ่มลิ้น บวกกับรสชาติเค็มมันจากไข่เค็มทำให้เมนูนี้ออกมาลงตัวมากเข้ากันสุดๆไปเลย แถมยังได้รสสัมผัสของแป้งบัวลอยนุ่มๆ บวกน้ำกะทิหอมๆที่หวานเค็มมัน จนต้องยกนิ้วให้เลยล่ะครับ
ชื่ออ๋อยนะคะ เป็นเจ้าของร้านบัวลอยเกตแก้ว เปิดมาได้ 13 ปีแล้วค่ะ เป็นคนชอบทานบัวลอย ก็เลยมาลองขายบัวลอยที่ตรงหน้าร้านดู ก็ใหม่ๆก็ยังขายไม่ค่อยดีค่ะ เพราะว่ายังไม่ค่อยถูกรสชาติกับคนทาน จนมาปรับปรุงลูกค้าติก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆ ก็ได้มาถึงทุกวันนี้ ที่ร้านจุดขายดีก็คือจะเป็นไข่คู่ ก็จะมีบัวลอยธรรมดาก็คือจะไม่ใส่ไข่ แต่ว่าจะมีพวกท็อปปิ้งให้ ก็ในตัวบัวลอยเนี่ยมันก็จะมีพวกน้ำธัญพืช ก็จะมีประมาณ 6-7 สีที่ร้าน ในตัวกะทินี่ของที่ร้านก็จะใส่พวกมะพร้าวอ่อนลงไปด้วย เพื่อที่จะให้กะทิมันมีความหอมของในตัวมันเอง แล้วที่ร้านนี่รสชาติก็จะไม่หวานมาก ก็จะเป็นหวานนิดๆแล้วก็จะออกมันแล้วจะหอมกลิ่นในตัวกะทิ ส่วนในตัวแป้งก็จะเป็นเนื้อแป้งก็จะเหนียวนุ่ม จะไม่แบบว่าเหนียวอย่างเดียวมันจะมีนุ่มในตัวมันเองค่ะทานแล้วมันลงตัวของมันเองเลยค่ะ ก็ใช้ก๊าซ PT มาตลอด เพราะว่าถังเขาสะอาด ถังสะอาดแล้วก็ไฟเขาเต็มก๊าซเต็มถังดี มั่นใจในก๊าซที่เขาเต็มถังดี ไฟเต็มแม็กซ์ด้วย
น้องแม็กซิมัสขอยกให้ร้านบัวลอยเกตแก้ว เป็นร้านนี้อร่อยแรงเต็มแม็กซ์ที่ไม่ควรพลาดเด็ดขาด ใครอยากมาชิมก็มากันง่ายๆ เดินทางมาที่ศาลเจ้าพ่อเสือ ตรงข้ามตรอกนาวา และธนาคารกรุงเทพก็จะเจอร้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยล่ะครับ
ที่ร้านก็เปิดตั้งแต่ 9 โมงครึ่งจนถึงประมาณ 6 โมงเย็นตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ จะหยุดวันอาทิตย์ ถ้าลูกค้าท่านใดมาย่านศาลเจ้าพ่อเสือ เชิญแวะร้านบัวลอยเกตแก้วได้เลยค่ะ